มาแล้วครับไม้สวยๆกับนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่นในราคาเพียง สองร้อยยี่สิบ บาททุกกระถางครับจาก สองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะให้เหลือเพียง สองร้อย ยี่สิบ บาทครับนะวันนี้ขึ้นต้นด้วยเต่ารัตนชัยครับเต่านี่เป็นไม้ที่หายากไม้สวยไม้งามกันเลยทีเดียวครับเต่ารัตนชัยครับนะต้นนี้เต่ารัตนชัยเป็นไม้ที่สวยมากครับนะใบนั้นเหมือนหลังเต่ากันเลยทีเดียวครับผมนะใครที่อยู่นะฮะ เห็นแล้วนะครับผมนะน่าเสียดายครับถ้าไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับผมนะเพราะเต่านั้นหายากจริงๆครับแล้วฟอร์มสวยมากนะต้นนี้มีหลายกิ่งกันเลยทีเดียวอ่ะเบอร์โทรกันก่อนเลยครับผมนะวันนี้ฮะนะนายหัวทุกทีในเบอร์โทรยากอ้าวศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมนะโทรเบอร์นี้ได้เลยครับผมเต่าต้นนี้ครับนะมาเป็นโปรโมชั่นทั้งทีครับจากแปดร้อยกว่าบาทให้ไปในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับเต่ารัตนชัยนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เอาไปไว้ที่บ้านเลยนะครับผมนะอ่ะต้นต่อไปดูกันต่อเลยครับในโปรโมชั่นนะฮะราคาเพียง สองร้อยยี่สิบ บาทครับต้นนี้ฮะนะต้นนี้สองร้อยยี่สิบ บาทครับผมนะตัวเงินครับนะฟอร์มสวยๆสามช่อแบบนี้ครับนะสวยงามมากครับผมนะนี่ตัวเงินครับผมนะต้นนี้สองร้อยยี่สิบ บาทตัวเงินนะเอาตัวเงินกันเข้าบ้านเลยทีเดียวครับผมต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะราศีเมษฟอร์มพุ่มนะปกติเป็นฟอร์มเดียวแต่ตอนนี้เราทำฟอร์มพุ่มให้แล้วครับไม้สวยมากนะราศีเมษกัดสีเป็นสีส้มแบบนี้เลยครับผมนะใครที่สนใจราศีเมษสวยๆครับต้นนี้ราศีเมษนะเป็นฟอร์มพุ่มทุกต้นเลยทีเดียวนะอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้ นี่สวยไหมท่าวาสุกีฮะ ท่าวาสุกีนะฮะพร้อมเสิร์ฟเลยทีเดียวครับสามช่อนะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะฮะนี่ฮะนะฟอร์มเดียวกันหมดเลยครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะต้นนี้จากสองร้อยเก้าสิบ บาทฮะให้ไปในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบ บาทครับผมนะอ่ะต้นถัดมาครับ ผมวางก่อนนะท่าวาสุกีนะ นี่สีบุษรินครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองใบกลมๆนะฮะกลมไม่พอใบใหญ่ใบสวยมากนะฮะนี่ สีบุษรินครับผมนะสองร้อยยี่สิบ บาทครับ ต้นต่อมาครับผมต้นนี้ฮะ ยิ่งกัดสียิ่งแดงครับต้นนี้ร่มเกล้าครับผมนะแล้วข้างบนนี่ครับเขาจะแตกกิ่งสาขาได้เยอะเลยทีเดียวแล้วมันจะบานแผ่ออกมานะครับสวยงามแบบนี้นะฮะนี่จากสองร้อยเก้าสิบให้ไปในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบ บาทฮะนะสวยๆเอาไปเลยครับ ตามด้วยนี่ฮะ เศรษฐีบ่อทองนะต้นนี้นะ เศรษฐีบ่อทองฮะ สวยไหม นะเศรษฐีบ่อทองต้นนี้ครับนะสำหรับคนที่อยากพักสายตาสักนิดนึงนะฮะมองไม้ต้นนี้ครับมันจะเย็นตามันจะชุ่มชื่นครับเหลืองเขียวแบบนี้สบายตาดีครับผมนะสองร้อยยี่สิบบาทจัดไปครับผม แล้วก็นี่ครับเศรษฐีตลิ่งชันฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะฮะนะนี่แสดงว่านายหัววางไว้ในร่มใช่ไหมใช่ครับผมนะต้องออกแดดหน่อยนึงนะครับผมนะเพราะว่าต้องออกนะหาแดดให้น้องหาแสงให้น้องนะน้องหิวแสงนะช่วงนี้นะเพราะว่าแสงไม่มีฮะแสงไม่มีใบเขาสีจะออกยากนิดนึงนะฮะนะต้องขยับออกแสงหน่อยนะครับผมนะเศรษฐีตลิ่งชันครับเป็นไม้ตัวหนึ่งนะที่หลายคนนั้นชอบมากเลยทีเดียวครับ ต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะเติมซับครับผม เติมซับครับผมนะนี่ฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับหลายคนนั้นกำลังหาอยู่เหมือนกันนะสองร้อยยี่สิบบาทเอาไปเลยเติมซับครับนะฟอร์มพุ่มกันเลยทีเดียวครับตามด้วย เพชรชมพูฮะต้นนี้นะเพชรชมพูครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับเอาไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยฮะเพชรชมพูครับผมสองร้อยยี่สิบบาทฮะ แล้วนี่ฮะต้นนี้ครับอารีฮะต้นถัดมาครับผมอารีครับผมนี่กำลังฟอร์มกำลังใหญ่เลยนะกำลังสูงฮะแล้วน้องจะสูงได้อีกนะครับผมนะสีมาแล้วฮะนะช่วงนี้กำลังสวยกันครับนะตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ฮะ
รุ่งระพี
รุ่งละพีฮะนะสีแดงฮะสีแดงดำแบบนี้ครับรุ่งละพีนะสวยๆกันเลยทีเดียวต้นนี้มีสองกิ่งเลยทีเดียวครับ นะสีแดงดำฮะ รุ่งละพีครับผมนะยิ่งกับสีนี่แดงสวยงามกันแบบนี้ครับรุ่งละพีตามด้วย ทองหล่อฮะ สวยไหมพุ่มใหญ่มากนะนี่คือสายเหลืองนะครับผมนะใครสีเหลืองชอบมากเลยครับผมนะสำหรับทองหล่อครับนะเป็นพุ่มได้ไม่ยากครับสวยๆแบบนี้กันเลยทองหล่อฮะ นะทองหล่อตามด้วย
คลองใหม่
เศรษฐีคลองใหม่ฮะต้นนี้ฮะนะฟอร์มพุ่มสามช่อกันเลยทีเดียวครับนะพร้อมที่จะเสิร์ฟพร้อมกัดสีเลยนะฮะนะเอาไปได้เลยครับนะดูฮะช่อสวยๆแบบนี้ฮะเศรษฐีคลองใหม่ครับผมนะ ใครจะไปเปลี่ยนกระถางครับการเปลี่ยนกระถางเหมือนที่บอกนะครับผมนะใส่มะพร้าวสับเยอะๆครับให้น้ำวันละครั้งนะฮะนี่ฮะถ้าฝนตกเยอะๆนี่มะพร้าวสับนี่มันช่วยได้ครับผมนะเพราะว่าความเย็นยังอยู่ฮะแต่น้ำนั้นระบายได้หมดครับผมนะ สวยงามแบบนี้ครับ นะต้นนี้
พญาเพชร
ฮะ
พญาเพชร
พญาเพชรฮะต้นนี้ฮะแหมลืมชื่อเฉยเลยพญาเพชรครับผมนะต้นนี้ใครรับก็บอกมาได้เวลาบอกนายหัวนะครับผมนะกรุณาแจ้งชื่อมาด้วยนะ ว่าต้นนั้นต้นนี้นะฮะนะราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าเรานั้นมีฟอร์มแต่ละฟอร์มไม่เหมือนกันครับผมเหมือนต้นนี้ครับนะจากสองร้อยเก้าสิบให้ไปในราคาเพียง สองร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้พุ่มใหญ่สยาม
สยามครับผมแหมตอนนี้กำลังงามเลยทีเดียวครับ สยามฮะอันนี้
เหมือนกันหมดเลยสยามเหมือนกัน
สยามฮะดูฟอร์มฮะนะแต่ละต้นเนี่ยโหใหญ่มากเลยนะ คุณสามารถที่จะไปดูแลต่อได้เลยทีเดียวครับ เอาเป็นคู่ไปเลยก็ได้นะฮะนะเพราะฟอร์มเดียวกันหมดเลยเห็นไหมสวยๆแบบนี้ครับ แนะนำเลยฮะสยามสวยมากครับช่วงนี้นะ ตามด้วยนี่ฮะ
แผ่นดินทอง
แผ่นดินทองครับผมช่วงนี้ฮะ กำลังงามเลยนะ หลายช่อเลยทีเดียวครับผมนะแผ่นดินทองกำลังมาครับ สีกำลังสวยกันเลยทีเดียวครับนี่ฮะแผ่นดินทองครับผม นะสีเหลืองอารามแบบนี้ครับ แผ่นดินทองตามด้วยดอยปุยฮะนี่ดอยปุยนะฟอร์มสวยฮะเสียบให้สองต้นเลยทีเดียวนะสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับ ไว้หน้าบ้านหน้าเรือนของท่านได้เลยนะ ดอยปุยครับผมนี่สวยๆครับ ตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ครับเจริญมงคลครับผมนะกัดสีได้สวยงามทีเดียว เจริญมงคลครับผม <laughs> นะสีสันสวยครับ ใบแข็งใบใหญ่ใบอยู่กับเราทนอยู่กับเรานานครับ เจริญมงคลนะต้นนี้นะสองร้อยยี่สิบบาท นะต้นต่อมาครับต่างหูชาววังฮะ นี่ ต่างหูชาววังสวยๆแบบนี้ครับ สองร้อยยี่สิบบาทมีใครรับก็พิมพ์อ๋อพิมพ์มาได้เลยครับ ไม่พิมพ์ก็โทรมาครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ นะครับผม
ตบท้ายด้วยเสริมสิริ
ต้นนี้ฮะเสริมสิริครับผมต้นนี้นะสวยงามแบบนี้ครับ เสริมสิริกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับผมนะ ไปเปลี่ยนกระถางสวยๆไว้หน้าบ้านหน้าเรือน สวยงามกันแน่นอนครับผมนี่ฮะไม้สวยๆแบบนี้รอท่านอยู่ครับ ใครที่สนใจไม้สวยๆแบบนี้แอดไลน์นะครับได้เลยครับผมนะ แล้วก็กดติดตามนายหัวมหาชัยไว้ครับนะทุกช่องทางครับ เราจะมีไม้สวยๆแบบนี้ให้ท่านตลอดนะครับ อย่าลืมกดถูกใจไว้ด้วยนะครับผมนะ วันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ